สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มีนี่เด้อพี่น้องเด้อไอ้สาธิตตายสูงพี่น้อง เพิ่นมาบ้านสงเปื่อยพี่น้องพามาแนะนำน้องน้องน้องหยังก็เหรอ
น้องพี่ครับ
น้องพี่พี่ชื่อเต็มพระวางใด
ภูระพีแสนสีแก้วครับ
น้องพี่
ภูละพีแสนสีแก้วเพิ่นเป็นนักร้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อให้ไอ้สาธิตฝากอ่าถ้าพี่ฝากมาให้พี่น้องมึงดู
อ่าสวัสดีครับผมนะครับผม ไอ้สาธิตตาสุนะครับเด้อ
เนี่ยเบิ่งกล้องเนี่ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยล่ะฝากก็ได้รถก้มกูสู้อยู่
กะ ผมก็ ขอกะกะกะ
แนะนำตัวเจ้าของสักคนไป
แนมนะครับ
เอาฝากฝาก
กะ ผมก็ขอ ขอฝากน้อง อ
น้องหยังล่ะ
น้อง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 
ื ม อืม
น้องหยัง
น้องพี่
อืม
หัวใจคือใส่เนาะ
โอ้ยบ่หูจักซื่อซื่อ
นั่นไหม
เฮ้อ เป็นจังได
น้องพี่เลยครับเด้อ
โอ้น้องพี่น้องพี่ฝากเป็นนักร้อง
เป็น เป็นเป็นเป็นนักร้องไหมครับ
อืม มาค่อยฟังเบิ่งเพิ่นว่าสิร้องดีหรือบ่ดี
กะ มาฟังสมมุติกันนะครับเด้อว่าพอดี ร้องนี้พอดีครับกะ
คันร้องดีก็ขอขอฝากติดตามแน่
กะขอฝากติดตามกะอย่า อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลากดกระดิ่งให้ ให้เพื่อนดำเนินครับเด้อ
ครับมาติดตามรับฟังน้องโทรน้องโทรพี่ <laughs> น้องน้องก่อน
น้องพี่
น้องพี่เนาะน้องพี่เนาะมาพี่น้อง
แต้วจ้า เห็นใจเธอนะแต้วของพี่ พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต่หูไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร แต้วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต่หูจากไปไกลทิ้งพี่ให้โศกอะไรแต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการใช้ ไหม กลับมาเถิดนะที่รักอย่าช้านักสิสามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถอะคนดีพี่ยังต้องการ พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถิดนะที่รักอย่าช้านักสิสามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ
นักร้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อภูระพีเด้อเนาะ ภูระพีแสนสีแก้วฮะ
ภูมิภูมิ ภูมิภูมิละพี่
ภูมิ
ภูมิระพีแสนสีเก้าสีแก้วเนาะ
แม่ครับ ครับ
ภูมิระพี
ครับ
แสนสีเก้านักร้องใหม่อายุเขาจักปีฮะ
ภูมิละพี่แสนสีแก้วบ่แม่นภูมิละพี่แสนสีแก้ว
โอ้ <laughs> เมื่อการเว้าพิพิธถึก
อืม
สาธิตฝากกันแฟนคลับเพิ่นด้วยนี่ให้เพิ่น ซอยติดตามน้องภูมิระพีว่าติ
ครับ
แม่
แสนสีแก้วเนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ ไก่อย่าลืมนะเด้อ
แล้วก็
ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
ก็
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไอ้
ภูระพี
ภูมิและพี่
แสนสีแก้ว
แสน
ติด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 
แสนที่แก้วเลยนะครับเด้อ
เออพี่น้องเด้อฝากติดตามผลงานเลยพี่น้องเด้อสิคอยออก
เป็น
สิคอยออกเรื่อยๆเนาะหามันม่วนก็ให้แฟนคลับคอมเมนต์มาแมันบ่
แม่ครับแม่ครับ ไก่ ไก่ไก่ ที่ให้
จีโชมา
ที่ที่ที่
ติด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 
ที่ที่
ติด
ที่ชมมาเลยครับเด้อครับเด้อ
เอออ่าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันสวัสดีดูยกมือดูหำยกมือ
สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ
ยกมือสวัสดีพ่อพี่ เออ